สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามารวมรถใช้งานกันแบบเบาๆ เป็นรถมือสองงบไม่แรง เอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน หรือใครอยากได้รถไว้ใช้เฉยๆ คลิปนี้จะเป็นการเล่าตามข้อมูลที่ได้รับมานะคะ ไม่ได้ขายแทนเจ้าของรถ ไม่ได้ยืนยันสภาพแทน ก็เล่าให้ฟังให้เป็นแนวทาง ส่วนใครสนใจจริงๆ ต้องไปดูรถเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันค่ะ มาเริ่มคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Nissan Frontier ดีเซล เกียร์ธรรมดา ปี 2003 จากข้อมูลที่ได้รับมา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 69,000 บาท เป็นราคาขายเงินสดนะคะ เรื่องสภาพโดยรวม เจ้าของแจ้งว่ารถสีสวย แต่ก็เป็นไปตามการใช้งาน ไม่ได้เนี้ยบเหมือนรถใหม่ อันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ในส่วนการใช้งาน แอร์ยังเย็น เบาะผ้าเดิม มีไฟตัดหมอก พวงมาลัย power แล้วก็มีเครื่องเล่น FM MP3 USB ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ครบๆเลยค่ะ เอะจุดที่หลายคนมองหากัน เจ้าของบอกว่า เครื่องกับเกียร์ยังใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างแน่น กระบะมีแม็กไลเนอร์ สภาพโอเค แนวรถพร้อมขับ พร้อมใช้ ไม่ได้เป็นรถแต่งโชว์ แต่เป็นรถที่เอาไปใช้งานจริงได้ค่ะ เลขไมล์ที่แจ้งไว้อยู่ประมาณ 200,000 กิโลเมตร ซึ่งถ้ามองตามอายุรถก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พบได้ทั่วไปนะคะ รถคันนี้เจ้าของแจ้งว่าดูรถได้ที่ตัวเมืองสกลนคร ถ้าใครสนใจ แนะนำว่านัดดูรถจริง ลองสตาร์ท ลองขับ แล้วพิจารณาตามสภาพด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ โอเค คันแรกก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันต่อค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Strada ปี 96 เครื่อง 2.5 จากข้อมูลที่ได้รับมา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 59,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าอยู่ในโซนรถใช้งานเลยค่ะ สภาพโดยรวมที่เจ้าของแจ้งไว้ พวงมาลัย power เครื่องดี คัสซีสวย แอร์ยังเย็น มีเครื่องเสียงฟังเพลงได้เพลินๆ เอ๊ะจุดที่หลายคนชอบ ภายในค่อนข้างสะอาด ระบบไฟติดครบ หน้าปัดไมล์ขึ้นครบ แนวรถพร้อมใช้งาน ไม่ได้เป็นรถโชว์นะคะ แต่เป็นรถที่เอาไปใช้งานจริงได้ เอกสารก็แจ้งว่าเล่มครบ โอนได้ ภาษีปี 70 ตรงนี้ก็ช่วยให้สบายใจขึ้นระดับหนึ่งค่ะ รถคันนี้เจ้าของแจ้งว่ารถอยู่ที่สุพรรณบุรี มีบริการจัดส่งให้ด้วย แต่ค่าส่งจะคิดตามระยะทาง อันนี้แนะนำให้คุยรายละเอียดกันตรงๆนะคะ เบอร์ติดต่อที่เจ้าของให้ไว้คือ 063 261 9544 คุณจักร โอเค คันนี้โดยรวมถ้ามองในงบประมาณนี้ ก็เป็นอีกคันที่ดูได้ แต่ยังไงก็แนะนำเหมือนเดิมค่ะ ดูรถจริง ลองสตาร์ท ลองขับ แล้วตัดสินใจกันอีกที ผู้ชมพิจารณาเองจะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันต่อค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Cab ปี 2009 ค่ะ เครื่องดีเซล 2.5 จากข้อมูลที่เจ้าของแจ้งไว้ เขาใส่คอกสแตนเลสมาให้แล้ว สายทำกินน่าจะมองออกเลยว่าใช้งานได้จริง เอ จุดที่เจ้าของเน้นไว้ชัดๆ คือเครื่องเกียร์ ช่วงล่าง เขาบอกว่าดีมาก แล้วก็ตัวรถหน้าหลังเดิม น็อตไม่มีขยับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คนหารถมือสองชอบฟังนะคะ ของเหลวต่างๆ เจ้าของแจ้งว่าถ่ายใหม่ครบแล้ว ก็ช่วยลดภาระช่วงแรกไปได้พอสมควร แอร์ยังเย็น ภายในสะอาด ภาพรวมคือแนวรถพร้อมใช้งาน ไม่ใช่รถสวยโชว์ แต่เป็นรถที่เอาไปทำงานต่อได้ยาวๆ ราคา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ 149,000 บาท ถือว่าเป็นงบกลางๆสำหรับวีโก้ปีนี้ ตรงนี้ผู้ชมต้องชั่งใจเองนะคะ ว่าตรงกับงบประมาณไหม รถคันนี้เจ้าของให้เบอร์ติดต่อไว้ที่ 098 636 7464 คุณอีฟ โอเค สรุปคันนี้เป็นแนวรถพร้อมใช้ สายทำกินหรือใช้งานจริง ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ ดูรถจริง ลองขับจริง แล้วค่อยตัดสินใจ ผู้ชมพิจารณาเองดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไปกันค่ะ โอเคค่ะ มาต่อคันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus 2.5 VGS ดีเซล ตัวสูง ปี 2012 แท้ ๆ ค่ะ จากข้อมูลที่ได้รับมา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ 139,000 บาท เป็นเงินสดงดต่อ อันนี้แจ้งไว้ตรงๆเลยนะคะ จุดที่เขาเน้นไว้ ตัวรถหน้าหลังเดิม ไม่มีชนหนัก แล้วก็ไม่เคยน้ำท่วม อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่หลายคนอยากรู้ค่ะ เกียร์เป็นธรรมดา เลขไมล์ประมาณ 260,000 กิโลเมตร ซึ่งก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานของรถสายนี้นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซล เจ้าของแจ้งว่าเครื่องยังฟิต ไม่ไอ ไม่ควัน ตรงนี้ยังไงก็แนะนำให้ดูของจริงอีกทีค่ะ อุปกรณ์ที่ให้มามีกระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท สีภายนอกดูดี ภายในเรียบร้อย มีเครื่องเสียงฟังเพลงได้ ช่วงล่างเจ้าของบอกว่ายังดี ใส่แม็ก 18 ยางปี 20 ภาษีปี 69 ก็ถือว่ายังใช้งานต่อได้ รถคันนี้ดูรถได้แถวตลาดไท ปทุมธานี เบอร์ติดต่อเจ้าของคือ 0844640965 โอเค สรุปคันนี้เป็นไทรทันตัวสูง แนวใช้งานจริง ราคาอยู่กลางๆ เหมาะกับคนที่มองหารถทำงานหรือใช้ลุยๆ ยังไงก็เหมือนเดิมนะคะ จากข้อมูลที่ได้รับมา ฉันเป็นแค่คนเล่า ผู้ชมดูรถจริง ลองขับจริง แล้วตัดสินใจเองจะดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวไปต่อคันถัดไปกันนะคะ คันสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็น Ford Ranger High Rider 2.2 XLT ปี 2012 ตัวสูงแท้จากโรงงานเลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้รับมาเป็นรถบ้านมือเดียว ป้ายแดง เครื่องดีเซล 2.2 เกียร์ธรรมดา ภายในสะอาด มีพวงมาลัย power ถุงลมคู่หน้า เบรก ABS สีตัวรถยังดูสวยนะคะ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถอายุประมาณนี้ แอร์ยังเย็น มีเครื่องเสียงฟังเพลงได้ ช่วงล่างเจ้าของแจ้งว่ายังดี ล้อแม็กเดิมโรงงาน ล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน แล้วก็มี book service ครบด้วย ตรงนี้ใครซีเรียสเรื่องประวัติรถก็น่าจะอยากเห็นของจริงนะคะ รถคันนี้เจ้าของเสนอขายไว้ที่ 159,000 บาท ขายเงินสด ดูรถทดลองขับได้แถวซอยสามัคคี 24 นนทบุรี แล้วก็มีบริการขับส่งถึงบ้านด้วย เบอร์ติดต่อ 096 978 7094 คุณตุ๊กตา
ก็ขอย้ำเหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามาเป็นข้อมูลที่เจ้าของแจ้งไว้ ฉันเป็นแค่คนเล่าให้ฟัง ไม่ได้ยืนยันแทนใคร ผู้ชมควรไปดูรถจริง ลองขับจริง แล้วตัดสินใจเองจะดีที่สุดนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ รวมรถใช้งาน รถทำกิน ดูเป็นแนวทางไปก่อน ถ้าชอบแนวนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปรวมรถแบบนี้มาอีกเรื่อยๆค่ะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ